คือตัวของ รัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลพ่อเลี้ยงเนาะก็ถูกต้องก็ให้พ่อเลี้ยงก็ดีแล้วถ้าไปให้ข้างบ้านเลี้ยงก็ไม่ไหวนะจ๊ะ นะคะ ทีนี้มันก็มีเพจดังเนี่ยนะคะเขาก็ตั้งฉายาให้มึงด้วยค่ะเขาก็กลัวมึงจะน้อยหน้าเขาก็กลัวมึงจะน้อยเขาก็กลัวมึงจะบอกว่าไม่เห็นความสำคัญของกูเลยเขาก็กลัวมึงเลยจะไปเที่ยวอิจฉาคนอื่นที่เขามีฉายาแต่มึงไม่มีเขาก็เลยตั้งฉายาให้พวกมึงบ้างนะฉายาช่วงสิ้นปีเนี่ยนะของพรรคมึงก็คือคนแรกเขาก็ให้พิธา รู้ไหมคะพิธาเนี่ยนะคะมีฉายาว่าอะไร พิธามีฉายาว่าเดินสายว่าว จริงๆดิฉันอยากเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ คือเดินสายว่าวเนี่ยยังไม่เท่า ถ้าเป็นดิฉันตั้งให้นะฉันจะบอกว่าฉายาพิธาก็คือแห่ไปว่าวไปค่ะ <laughs> นะคะ คือปีที่แล้วได้นะตำแหน่งนายกว่าวไง นะคะปีนี้ก็ยังว่าวต่อเนื่องเขาว่านะ นอกจากเป็นผู้ไปช่วยหาเสียงไม่รู้ไปช่วยหาเสียงยังไงไปช่วยหาเสียงที่ไหนที่นั่นก็แพ้ทุกที่ นะคะแล้วก็ยังไม่ละความพยายามนั่นก็หมายความว่ายังไม่ละความพยายามที่จะว่าวยังไม่ละความพยายามที่จะแห่ นะคะ ต่อมาก็คือหัวหน้าเท้งค่ะ นะคะ เท้งเนี่ยเขาให้ฉายาว่าอะไรรู้ไหมคะแกงจืดส้มท้อ <laughs> คือดิฉันจะบอกว่าส้มมันจะจืดได้ยังไงวะส้มเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีกลิ่นมีรสเปรี้ยวบ้างละหรืออาจจะเป็นเปรี้ยวอมหวานหรือจะหวานอะไรก็ว่าไปแต่มันไม่จืดแน่นอนแต่การที่เขาตั้งฉายาว่าเท้งแกงจืดส้มท้อเนี่ยดิฉันหมายความว่า นอกจากมึงจะจืดแล้วเนี่ยนะมึงยังจะต้องเป็นหัวหน้าพรรคที่จะต้องท้อต่อไปอีกนานมึงจะต้องยักไหล่และพ่ายต่อไปอีกกี่สนามก็ไม่รู้ นะคะ ส่วนคนที่สามก็คือสสไอซ์ฉายาสกอยอัปเกรดค่ะ คือจริงๆแล้วดิฉันจะบอกว่าไปบอกว่าฉายาสกอยอัปเกรดก็ไม่ใช่นะคะเพราะดูยังไงนะเกรดก็ยังไม่อัพค่ะยังคงเป็นเหมือนเดิม เขาบอกว่าพฤติกรรมทั้งในและนอกสภาเนี่ยเหมือนเมียเด็กแว้น นะแล้วก็ไม่มีความรู้แต่ชอบเสียงดังปล่อย fake news ตลอดทั้งปีจนตัวเองเนี่ยต้องออกมาขอโทษ แล้วก็สัญญาว่าจะปรับปรุงใหม่แต่ก็ทำไม่ได้ค่ะเพราะว่าล่าสุดนี่ก็ออกมาแขวะออกมาแซวเขาแล้ว แห่ไปว่าไปจริงๆค่ะถ้าเป็นดิฉันนะดิฉันให้อย่างนี้ นะคะ ส่วนคนที่สี่ก็คือแบงค์ฉายาแมนเวอร์ ก็คนนี้ก็คือเขาก็จะแบบนะคะแบบมั่นมากไปตรวจสอบที่นั่นที่นี่ตรวจสอบเสร็จแล้วก็หายหัวไปไม่เคยไปติดตามผลแล้วถ้าใครไปวิพากษ์วิจารณ์ฟ้องค่ะ แมนแมนมากนะคะเขาบอกว่ามันเป็นสสหัวร้อนเถียงทุกคนที่คิดต่างจากตัวเอง แล้วก็วิ่งไล่ฟ้องประชาชนค่ะยกตนเป็นสสเกรดเอ เหนือกว่าสสนะคะเหนือกว่าสสก็คือกูนี่แหละแมนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วละจ้ะ นะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือสสแก้วตาฉายามักขินซอสไลด์ นอกจากจะคือดิฉันอยากจะบอกว่าความจริงแล้วฉายามะขินซอสไลด์หรือน่าจะเป็นซอสไลด์แหละเนาะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ ต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะนะคะตอนนี้ต้องเป็นอะไรรู้ไหมฮะ แก้วตาขาพอด <laughs> ถูกต้องไหมคะ แก้วตาขาพอด เขาบอกว่าเนี่ยได้ชื่อเป็นสสที่ห่วงประชาชนพม่ามากกว่าคนไทย ทุกการอภิปรายต้องลุ้นกันนะคะว่าอ่านตัวเลขผิดจะถูกนะด้อมส้มต้องวอนให้ใช้สไลด์ในการอภิปรายคาดว่าบุหรี่ไฟฟ้าอาจมีผลต่อสมองของสส <laughs> นะคะอู่นี่เจ็บแสบมากเจ็บแสบมากเลย ต่อมาอีกคนนึงก็คือนะคะสสลักแกง ฉายาหลุมดำที่บางปะกง คือจริงๆแล้วฉันจะบอกว่าไอ้แค่ ฉายาสสลักแกงเนี่ยก็อับอายเขาไปทั่วล่าแล้วนะคะ วันนี้ยังมีนะติดแฮชแท็กหลุมดำที่บางปะกงเข้าไปอีกแล้วก็คนนี้แหละค่ะที่ออกมาโดดปกป้องนะคะแก้วตา ขาพอดนะคะ นะบอกว่าไม่น่าที่จะต้องมันไม่มีการขอโทษอะไรเลยผิดอะไรเนี่ยโถ ดิฉันถึงได้บอกนะคะว่าถ้าเรื่องแค่นี้มึงไม่รู้ว่าผิดอะไรมึงก็กลับไปรักแกงเหมือนเดิมค่ะมึงอย่ามาเป็นสส เสียดายเงินเดือนค่ะนั่นก็ภาษีกูเหมือนกันนะคะ การสูบพอตเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่า คือพอตคือบุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็ยังมีพวกด้อมพวกติ่งทั้งหลายเนี่ยนะคะที่แบบมึนๆมึนๆอื่นๆเข้ามานะฉันบอกว่ามึงสั่งก่อนค่อยเข้ามานะที่มาบอกว่าเขาก็ไปสูบในที่ที่อนุญาตให้สูบแล้วไง แล้วจริงๆแล้วการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็สูบกันทั้งนั้นแหละสสก็ถูกกันตั้งหลายคน แล้วจริงๆแล้วเรื่องนี้ถ้าไม่มีคนเนี่ยไปถ่ายรูปไปแอบถ่ายเขาเนี่ยแล้วออกมาเอาออกมาประจานเนี่ยเขาก็ ไม่ผิดไหม คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ ไปโฟกัสที่เขาสูบอะไรด้วยซ้ำ แต่ไปโฟกัสตรงที่ว่าเสือกมาถ่ายทำไม มึงมาถ่ายทำไมเนี่ยถ้ามึงไม่ถ่ายก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าสสกูจะดูดพอร์ต และไอตัวที่ออกมาปกป้องที่บอกว่าทำไมต้องขอโทษไม่เข้าใจเลยว่าทำไมมันผิดอะไรยังไงมึงไม่เข้าใจเนี่ยกลับไปรักแกงเหมือนเดิมค่ะ นะคะเพราะอะไร บุหรี่ไฟฟ้าวันนี้มันเป็นของผิดกฎหมาย การที่เอาของผิดกฎหมายเข้าไปในสภาเลยนั้นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีคนไปร้องนี่คือผิดจริยธรรมของสสเลยนะคะ ถูกต้องไหมฮะ การที่คุณเอาของผิดกฎหมายเนี่ย เอาเข้าไปในสภาไม่ว่าเนี่ยคุณยังใช้ของที่ผิดกฎหมาย แล้วก็มาแถว่าตรงเนี้ยเป็นโซนที่เขาอนุญาตเขาอนุญาตให้มึงสูบบุหรี่ค่ะไม่ได้ให้มึงดูดพอร์ต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าสสเนี่ยแม้กระทั่งพูดไม่เพราะยังมีคนไปร้องเลย ว่าผิดจริยธรรมนักการเมืองที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการที่สสนำสิ่งเหล่านี้เข้าสภาดิฉันถามว่า มันสามารถไปร้องได้ไหมคะว่านี่มันคือผิดจริยธรรมของนักการเมือง เพราะนี่มันคือของที่ผิดกฎหมายและเป็นของที่ตอนนี้เยาวชนของประเทศเนี่ยนะคะ ก็คือ นิยมกันมากอะไรกันมากจนเกิดเป็น ประเด็นเกิดเป็นอะไรมากมายเกิดโรคเกิดอะไรเยอะแยะ มันผิดกฎหมายอ่ะ ซึ่งนอกจากพวกมึงเนี่ยนะจะไม่ช่วยกันป้องกันหรือจะไม่ช่วยกันกำจัดแล้วเนี่ย นะคะ มึงยังมาดูดเองอีก และอะไรไม่ว่านะคะไอ้พวกคนขยันทั้งหลายไอ้เหลือกทั้งหลายเนี่ยนะคะที่เที่ยวไปดูส่วยรถบรรทุกเนี่ยมึงช่วยไปดูด้วยว่าคนในพรรคของมึงเนี่ยทำเรื่องนี้ผิดกฎหมายไหมผิดกว่าไหม นะเพราะฉะนั้นจะบอกว่า มันผิดยังไงทำไมต้องขอโทษมึงไม่ต้องขอโทษค่ะไม่รับคำขอโทษของมึงหรอก แค่มึงรู้ตัวว่าตอนนี้มึงเป็นอะไรมึงทำอะไร มันผิดกฎหมายไหม ดิฉันบอกว่าเรื่องนี้คือการผิดจริยธรรมของนักการเมืองอย่างร้ายแรงด้วยนะคะเพราะนอกจากคุณจะนำสิ่งผิดกฎหมายเข้าสภาแล้วคุณยังดูดของที่ผิดกฎหมายด้วย นะคะ กรณีของสสลักแกงที่เขาตั้งฉายาว่าหลุมดำที่บางปะกงเนี่ย ก็คือมันเป็นเรื่องที่เป็นที่อับอายของชาวบางปะกงค่ะที่มีสสหนีทหาร แล้วก็โชว์ใบนู่นนี่นั่นตลอดปีไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเมล์ของทหารอากาศเรือหลวงจักรีนฤเบศรและล่าสุดก็ไม่รู้ว่าจะสูบบุหรี่ไฟฟ้านั้นมันผิดอะไรถือเป็นหลุมดำที่อยากเอาออกจากบางปะกงมากที่สุดใครที่อยู่บางปะกงเนี่ยนะฮะขอเสียงหน่อยค่ะว่า อยากเอาไว้นะคะหรืออยากจะเอาออก คนต่อมาค่ะ นะคะก็อันต่อมาก็คือพรรคส้ม คือฉายาของพรรคกำมะลอ เขาว่าอย่างนี้ค่ะว่า เป็นพรรคที่พูดเก่ง present เก่งขายความหวังและการเมืองเมื่อเวลาผ่านไปธาตุแท้คนในพรรคเริ่มแสดงให้คนเห็น ไม่ว่าจะเป็นนิสัยส่วนตัวของสสแต่ละคนนโยบายขายฝันทำไม่ได้จริงรวมถึงการหาเสียงใส่โคลนใส่ร้ายป้ายสี นะคะยิ่งกว่าการเมืองเก่าอีกแล้วมาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นการเมืองใหม่มาเคลมว่าตัวเองเป็นคนรุ่นใหม่ แล้วมันเป็นที่เอือมระอาของกองเชียร์ด้อมส้มต่างๆทยอยคายส้มนะคะติ่งต่างๆก็ทยอยทิ้งหนีละค่ะไม่ได้ทิ้งอย่างเดียวแล้วก็ถีบหัวส่งนะคะบางคนก็ออกมาแฉเลยว่ากูนี่ไม่น่าเลยนู่นนี่นั่น นอกจากนี้ทางเพจเขายังระบุอีกนะคะ บอกว่าปีนี้เป็นปีที่หนูเหนื่อยมากค่ะ เรื่องเยอะฉิบ นะคะ ใครไม่มีชื่อไม่ต้องน้อยใจนะครับมีฉายาให้ทุกคนกันแต่หนูขี้เกียจเขียนมันเยอะมาก ก็อยากจะฝากไปถึงแอดมินเพจนี้นะคะ เพจ พรรคส้มโกหกอะไร อย่าขี้เกียจค่ะนะคะ เดี๋ยวจะเอายาขยันไปให้กินนะคะ จะได้มีอะไรต่ออะไรเนี่ยมาให้คนเขาเห็นนะคะ ทีนี้มันมีคนไปคอมเมนต์ค่ะ ขณะที่ชาวเน็ตต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์กัน Facebook แทบแตกค่ะ เช่น มีกดขำพันครั้งไหมครับ <laughs> นะ หรือไม่มีงานเคลมที่เชียงรายบ้างเหรอครับ หรือขาดเจ้าพ่อ fake news หรืออันนี้คือสกอยอัปเกรดแล้วใช่ไหมคะ ตกลงอัปเกรดแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งดิฉันก็บอกแล้วว่ามันไม่น่ามันน่าจะยังไม่อัปเกรดค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือไอติมลงแดงแก้รัฐธรรมนูญ วงเล็บเสพติดจะทำเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จหลายสมัยแล้วตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นสส
Groups that we're dealing
แล้วก็แฮชแท็กแห่งปีได้แก่พรรคประชาชนพม่า เห็นไหมฮะ คือ ความเห็นเนี่ยนะคะ หรือคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ค่ะนะคะ เป็นลบหมดเลย นี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่คุณต้องหันไปแก้ นะคะ ไม่ต้องมาแขวะอะไรเพื่อไทยหรอก จะแขวะยังไงเนี่ยนะเพื่อไทยก็อยู่ยันปี 70นั่นแหละจ้า แล้วต่อให้แพทองธารก็จะถือ iPad หรือในที่สุดเนี่ยนะเขาจะถือโน้ตบุ๊กหรือเขาจะแบกคอมพิวเตอร์ไปไหนมันก็เรื่องของเขาค่ะ ไม่เสือกดีกว่าไหมคะ เสือกเฉพาะเรื่องของคนในพรรคตัวเองเนี่ยก็กูก็เหนื่อยแทนมึงแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องมาถามค่ะนะคะว่าแล้วลูกสาวตัวเองจะทำอะไรบ้าง ลูกสาวเขาเป็นนายกเรื่องจะทำเยอะแยะค่ะ แต่พอดีพวกมึงเองต่างหากล่ะคะที่คะยั้นคะยอให้เขาเข้าสภา เขาถึงไม่เข้าไง เพราะว่าเขามีเวลาน้อยเขาเพิ่งเข้ามาได้3 เดือน ก็กลัวมึงจะถามนั่นแหละว่าเข้ามาตั้งแต่เข้ามาทำอะไรบ้าง เขาก็เลยไม่เข้าสภาไปให้พวกมึงจิกไงคะ พี่ป้อมมีฉายาสื่อไหมครับ ว่าจะทำอยู่เนี่ยค่ะ ใครช่วยกันคิดหน่อยนะคะ แต่ที่รู้ๆก็คือฉายาสื่อที่พี่ป้อมให้ในตอนนี้นะก็คือไอฉายาสื่อช่องคลอดค่ะ แม่งก็หมกมุ่นอยู่นั่นนะคะหน้าใกล้จะเหมือนเขาไปทุกวันเลยควาย มุดเข้ามุดออกอ่ะ มันก็เลยหน้าคล้ายกัน อันนี้พูดเลย นะคะ ทีนี้ กรณีของ ท่านดร.ทักษิณที่ลงไปเชียงใหม่ จะบอกอย่างนี้ค่ะดิฉันจะบอกว่าเราจับสัญญาณกับอาการปฏิกิริยานะคะ ทุกๆอย่างทั้งของแพทองธารและของดร.ทักษิณเนี่ยก็คือทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ย มันคืออาการของอะไรคุณรู้ไหมฮะ อาการที่เปิดออกมาเนี่ยเป็นอาการที่บอกว่ากูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึง และมึงนะไม่ต้องมาสารแหน่นะว่าเดี๋ยวกูจะต้องโดนนั่นโดนนี่ เพราะว่าแค่เรื่องชั้น14เนี่ยเป็นปีแล้วมึงยังเอากูไม่ลงเลยมึงคิดไม่ออกเหรอ อย่างกรณีของพันธมิตรเมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะที่ใครๆบอกว่ามึงระวังไม่ให้ดีเถอะพันธมิตรลงถนนแล้วตายแล้ววันที่ 24 เนี่ยโอ้มึงจะทำยังไงมึงจะแก้ตัวยังไง เขาไปยื่นหนังสือค่ะ เขาไปทวงเรื่องการยื่นหนังสือเมื่อ 15 วันที่แล้ว นะคะที่บอกว่าจะยกเลิก MOU กับอะไรอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ เขาก็ไปทีนี้พอสนธิไปเนี่ย เขาก็จะมีแบบมวลมหาประชาชนของเขาเนี่ย นะคะแล้วก็บรรดาพันธมิตรเสื้อเหลือง ที่ยังคงศรัทธาในตัวของสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยเขาก็ไปให้กำลังใจเขาค่ะ ก็เหมือนอย่างกับถ้าเกิดว่าเราณัฐวุฒิหรือใครไปไหนเนี่ยนะคะเราก็ไปตามกรี๊ดเราก็ไปเนี่ยให้กำลังใจเนี่ย ปกติ เขาไม่ได้ลงถนนนะ ไอ้พวกที่มาแบบว่าโอ้โห